โดยก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาเขินกันทั้งสตูเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่นนกุลชานนท์นะคะได้เดินทางมาสวัสดีปีใหม่ 2 ผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างสรยุทธสุทัศนจินดาและก็ไบร์ทพิชญทัฬห์ค่ะในรายการเรื่องเล่าเช้านี้กรรมกรข่าวนอกจอแล้วถูกถามถึงโมเมนต์ตอนขอจีบแอฟทักษอรแบบละเอียดยิบเลยทีเดียวค่ะโดยสรยุทธนะคะได้ถามว่าคุณไปจีบเขายังไงเขาถามกันมามากมายแล้วแต่พี่อยากถามเป็นส่วนตัวนิดนึงนนกุลนะคะก็เผยว่าผมต้องใจเย็นๆครับเนื่องจากเขามีประสบการณ์ชีวิตเยอะเราคงไม่สามารถแพรวพราวอะไรได้ก็อาศัยความจริงใจไปเลยครับคือถ้าจะแพรวพราวพี่เขาก็รู้ทันหมดเลยรู้สึกว่าอย่าเลยมันเหมือนไปเล่นเกมจิตวิทยาแล้วถ้าเขาชอบเราก็ชอบเราถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเรามันจะดีกว่าในระยะยาวคือมันเริ่มจากที่ความรู้สึกก่อนเป็นช่วงระหว่างถ่ายทำแล้วเราป่วยพี่เขาจะส่งของมาเยี่ยมอันนี้ก็รู้สึกขึ้นนิดนึงแต่ถ้าชัดจริงๆก็จุดนั้นแหละครับแต่ที่เราเริ่มชัดเจนกับตัวเราเนี่ยคือหลังจากปิดกล้องไปแล้วเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากทำให้มันไม่มืออาชีพระหว่างถ่ายทำจะไปทำอะไรที่มันมีโอกาสให้มันผิดใจกันมันไม่ดีก็เลยปิดกล้องเสร็จแล้วค่อยๆดีกว่าครับแต่ความรู้สึกตอนแรกมันก็ไม่ได้ 100% เต็มเพราะว่ามันก็มีเผื่อใจไว้บ้างหลังจากนั้นถามว่าพี่แอฟเนี่ยว่าอย่างไรบ้างคือเขาไม่ว่ายังไงหรอกครับจนกว่าเราเนี่ยจะชัดเจนคือเราไม่รู้ความคิดเขาหรอกครับตอนเราจะชัดเจนเราก็ใช้ความกล้าพอสมควรมันก็รู้สึกเสี่ยงๆเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เราเนี่ย up step เนี่ยเป็นคนคุยมันก็ไม่มีความแน่ใจ 100% เพราะว่าเราเนี่ยอ่านใจเขาไม่ได้ถามว่าดูไม่ออกหรอมันก็พอจะรู้สึกได้แต่สุดท้ายใจคนมันก็ต้องมีเผื่อใจไว้บ้างพอหลังจากที่ชัดแล้วประกาศวันที่1กรกฎาคมปี 2566 เราก็ชวนพี่เขาไปดูหนังแล้วผมก็พูดกับพี่เขาว่าถ้าเกิดอยากจะคุยกับพี่เราต้องเซ็นสัญญาเหมือนเชนไหมเหมือนกับในละครอะไรแบบนี้คือเราก็หาทางลงให้ตัวเองว่าถ้าเกิดพี่เขานิดนึงขึ้นมาเราจะได้มีทางออกแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าพี่เขามีสัญญาณที่ดีเราก็จะชัดเจนขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่ตอบอะไรเลยแต่เขาก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเขาเงียบครับแล้วก็มองเรากลับว่าพูดจริงหรอเขายังมีการตั้งคำถามอยู่ซึ่งหลังจากดูหนังเสร็จแล้วคุยกันตอนกลางคืนก็อีกทีนึงเราก็ถามว่าโอเคใช่ไหมที่ผมพูดไปพี่คิดว่ายังไงโอเคใช่ไหมครับพี่เขาก็บอกว่าลองดูซึ่งสรยุทธ์นะคะก็ถามว่าก็ลองดูคำนี้จบหรอนนกุลก็บอกครับก็จบด้วยฝันดีครับทั่วไปสรยุทธ์ก็เผยว่าแล้วจะแต่งงานเมื่อไหร่นนกุลก็หัวเราะนะคะแล้วสรยุทธ์ก็ถามเพิ่มเติมว่าตอบด้วยเว้ยเฮ้ยนนกุลก็บอกว่าจริงๆเนี่ยผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าถ้าเราใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ก็คิดว่าไม่เกิน 1-2 ปีแน่นอนตอนนี้ยังไม่ใช้คำว่าแฟนครับคือเราเนี่ยอยากให้รู้ว่าทัศนคติยาวๆเนี่ยมันไปด้วยกันได้แน่จริงๆสรยุทธ์นะคะก็เผยว่างานศพคุณพ่อของแอฟเนี่ยก็จะเห็นเราอยู่ทุกวันประหนึ่งเป็นเจ้าภาพเลยนนกุลก็เผยว่าใช่ครับอย่างที่ทุกคนน่าจะพอเดาๆได้แหละครับถ้าเกิดเราเนี่ยยังไม่อยู่ในสถานะคนคุย ผมคงไม่กล้าเอาตัวเองเนี่ยไปยืนตรงนั้นเลยสรยุทธ์นะคะก็เผยต่อว่าพอสมควรเดี๋ยวจะเขินหนักเวลาเล่นหนังเนี่ยเรายังไม่เห็นมีปัญหาเลยมันยากกว่าหรอนนกุลก็เผยว่ายากกว่าครับพอมันเป็นเรื่องจริงมันก็เลยมีเขินๆนิดนึงไบร์ทนะคะก็เสริมมาว่าเขาถามมาว่าหรือจะมั่นหมายก่อนนนกุลก็เผยว่าอันนี้ต้องไปถามพี่เขาอีกทีครับแต่สุดท้ายอย่างที่ผมบอกมันต้องสถานะเป็นแฟนก่อนจะมั่นก่อนเป็นแฟนก็แปลกๆอยู่ครับไบร์ทก็ถามว่ากี่ปีถึงจะขยับสถานะสำหรับเรื่องนี้นะคะนนกุลค่ะก็ได้เผยว่าใช้คำว่าไม่เกิน3ปีครับแปลว่าอาจจะเร็วกว่านั้นถามว่าคนลุ้นเนี่ยเยอะกดดันกันไหมก็ไม่กดดันครับตัวผมเองก็ลุ้นตามทุกคนเหมือนกันซึ่งไบร์ทนะคะก็ได้เผยว่าพี่แอฟเนี่ยบอกว่านนกุลคือความสบายใจแล้วสำหรับเราเนี่ยพี่แอฟเนี่ยเปรียบเป็นอะไรนนกุลนะคะก็เผยว่าไม่มีอะไรหวือหวาครับก็เป็นความสบายใจของผมเหมือนกันครับซึ่งสรยุทธ์นะคะก็ได้ถามต่อว่าพี่แอฟเนี่ยเป็นความสบายใจของผมจริงหรอเคยพูดกับเขาไหมนนกุลก็บอกว่าเคยครับแล้วก็ยิ้มออกมานะคะและก็เรียกได้ว่าเข้ากันได้ทั้งครอบครัวค่ะนนกุลกับแอฟทักษอรนะคะที่ล่าสุดนะคะนุ่นพิชาธรค่ะนักแสดงสาวน้องสาวของนนกุลชานนท์นะคะได้เผยขนาดไปเดินสายสวัสดีปีใหม่ร่วมกับชานนท์พี่ชายเมื่อถูกถามถึงเรื่องราวความรักของพี่ชายค่ะนุ่นก็ตอบด้วยรอยยิ้มว่าดีนุ่นก็ support เต็มที่อะไรที่เขามีความสุขนุ่นก็ happy แล้วพี่เขาก็หมายถึงพี่แอฟทักษอรนะคะก็น่ารักด้วยโดยน้องสาวคอนเฟิร์มนะคะว่าพี่ชายเนี่ยคลั่งรักมากในรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ค่ะเมื่อถามนนกุลนะคะตั้งแต่มีความรักในชีวิตเปลี่ยนไปบ้างไหมนนกุลก็ตอบว่าเปลี่ยนในแง่จากเดิมจะรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบครอบครัวแต่ตอนนี้ก็จะมีคุยกับพี่เขาทุกคืนหรือว่าไปเจอกันอย่างน้อยอยากจะเจอกันให้ได้อาทิตย์ละครั้งต้องแบ่งเวลาเราอยากเจอพี่เขาคือการรับผิดชอบความรู้สึกซึ่งกันและกันก่อนที่พิธีกรนะคะจะถามว่าทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยเข้ากันได้ happy นนกุลนะคะก็เผยว่า happy เหมือนกันครับยิ่งนับวันนะคะก็ยิ่งชัดเจนค่ะบอกเลยว่าความรักของแอฟนนกุลนะคะทำให้แฟนคลับเนี่ยได้อมยิ้มตามตลอดจริงๆค่ะยังไงนะคะก็เชียร์ให้ถึงวันวิวาห์ไปเลยละค่ะ
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะคะ ขึ้นปีใหม่ก็ขอให้มีอะไรใหม่ๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ คิดอะไรหวังอะไรขอให้ได้แบบนั้น เงินเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ